สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Slick Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปิด กล่องดวงตา นะครับ กิจกรรม Revelation ทำครบกิจกรรม ได้ทั้งหมด 16 รอบนะครับเนี่ยอีกนิดเดียวดวงสวยนะครับก็เลยมาลงตรงนี้อีกนิดเดียวจะได้ 17 ลูกแต่ว่าสูงสุดจะได้ 16 ลูกเดี๋ยวเรามากดดูว่า 16 ลูกเนี่ยเราปรารถนาแล้วมันจะได้เท่าไหร่ ดูนะครับ ผมจะเลือกเป็น ตัวนี้นะครับคือมันจะเป็นคูณ9เดทอัพนะครับดูกันว่า ไอ้ skill ละมันจะได้ กี่ชิ้น 1 2 3ลุย สูงสุดคือ 28 ชิ้นนะครับ ก็คือ 16 จะได้ 28 นะครับ ทั้งหมด 16 ลูกก็จะได้ 18 โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม